ขิตาโหทะสา
ในพิธีมอบใบประกาศนียบัตรและมอบพระของขวัญแก่คณะพระธรรมยาตรา
สัพพพุทธาระหว่างวันที่ สองถึงสามสิบเอ็ดมกราคม
ในโครงการธรรมยาตรากตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา
พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร
พระภิกษุสงฆ์
พระผู้ปราบมาร
ในโครงการธรรมยาตรา
อนุสรณ์สถานเจ็ด แห่งปีที่ สิบสาม
กตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์
ซึ่งพระธรรมยาตราทุกรูปที่เข้ารับใบประกาศนียบัตรและมอบพระของขวัญในครั้งนี้
พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร
ได้เข้าร่วมกิจกรรมในโครงการธรรมยาตรา
พระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถานเจ็ดแห่งปีที่
กตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถาน เจ็ด แห่งปีที่ สิบสาม ตั้งแต่วันที่ สอง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ในพื้นที่ หก จังหวัด ในเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ ได้แก่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี นครปฐม ปทุมธานี นนทบุรี และกรุงเทพมหานคร เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา และบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ โดยมีคณะสงฆ์ เยาวชน และประชาชน ได้มาร่วมกิจกรรมในโครงการจำนวนมาก ซึ่งถือเป็นการฟื้นฟูวัฒนธรรมชาวพุทธให้กลับคืนสู่บ้าน วัด โรงเรียนอย่างยั่งยืน ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวให้โอวาทอันทรงคุณค่า เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต และการรักษาพระพุทธศาสนาแก่คณะพระธรรมยาตรา ซึ่งหลวงพ่อท่านได้เน้นย้ำว่า แม้ว่าโครงการธรรมยาตราในปีนี้จะสิ้นสุดลงแล้ว แต่ภารกิจในการปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงธรรม ให้ได้บรรลุวิชชาธรรมกายของพระธรรมยาตรายังคงเดินหน้ากันต่อไปอย่างเข้มข้น เพราะทุกรูปยังมีภารกิจในการเผยแผ่วิชชาธรรมกายรอคอยอยู่ ดังนั้นให้พระธรรมยาตราทุกรูปที่ไม่ติดภารกิจอันใดทางโลก ให้อยู่สร้างบารมีกันต่อไป เพราะทุกรูปมีความสำคัญมาก จะได้เป็นต้นบุญต้นแบบของผู้ที่มาบวชภายหลัง ให้เป็นเนื้อนาบุญ เป็นอายุของพระพุทธศาสนา เหมือนกองพันเนื้อนาบุญทุกรูป
ปฏิบัติแบบ สบายสบาย
พระพุทธศาสนาก็จะได้ตั้งมั่นด้วยข้อวัดปฏิบัติของเรา
เออมันไม่ง่ายนะ ปฏิบัติเอาชีวิตเป็นเดิมพัน
อายุพระพุทธศาสนาก็จะยืนยาวต่อไปค่ะ
แต่ว่าต้องเบอร์เดิมพันแบบสบายสบาย